It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ อี พี ที่ เก้าสิบ ครับ กับผมบอลสุรัตน์ครับผม แล้ววันนี้มาเดี่ยวนะครับ พอดีช่วงนี้จะอาจจะมีบาง อี พี ที่คู่บ้างเดี่ยวบ้างนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องของเวลาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราอยากกำลัง จะทดลองอะไรใหม่ๆดูนะครับ ว่ารูปแบบจะเป็นยังไงและการตอบสนองเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราเดินทางมา ยาวไกลพอสมควรแล้วครับคุณผู้ฟังครับ ใกล้ร้อยแล้วครับ วันนี้ เก้าสิบ เลขสวยเลยครับ เราดื่มกาแฟกันมา เก้าสิบ แก้วแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับ ซึ่งเป็น เป็นความต่อเนื่องแล้วกันนะครับ ที่เราจะพูดถึงองค์กรองค์กรหนึ่ง ความโดดเด่นขององค์กรนี้นอกจากว่าจะเป็นที่รู้จักของ ทุกคนเป็นอย่างดีแล้วนะครับ เพราะว่าโดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ย โอ้โห เรานี่แบบติดกันงอมแงมเลยนะครับ ก็คือ ซีรีส์แล้วก็การดูหนังนั่นเองนะครับ จาก Netflix นะครับ ซึ่ง Netflix นี่นอกจากที่เขาจะมีผลงานดีๆออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เบื้องหลังของผลผลงานดีๆของเขาเนี่ย มันมาจากการทำงานอย่างมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง เป็นองค์กรแบบ High Performance อย่างสุดโต่งเลย จนถึงขนาดที่เขาเรียกว่าเขาเป็นชุมชนที่อัดแน่นไปด้วยคนเก่งนั่นเอง นี่เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับคุณฟังครับ เรื่องนี้เนี่ยเราเคยเล่าไปรอบนึงแล้วเมื่อตอน อี พี แรกๆเลยของเรานะครับ ตอนนั้นมันมีหนังสือของ Patty McCord นะครับ ซึ่งเคยเป็น Chief People Officer ของ Netflix คนแรกเลยนะครับ แล้วก็คนนี้เองก็ต้องบอกว่า เป็นคนที่ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับ Reed Hastings ในการที่จะดูแลเรื่องคน Reed Hastings เนี่ยเขาเก่งเรื่องธุรกิจ เขาเก่งเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ นะครับ แต่ว่าเขายอมรับเลยครับว่าเรื่องคนนี่เขาเขาใช้คำว่าถึงขั้นไม่เอาไหนเลยนะฮะ Patty McCord มาช่วยเขาทำให้ Netflix มีสไตล์ การสร้างวัฒนธรรมองค์กร มีสไตล์ในการที่จะบริหาร อะไรก็แล้วแต่ที่มีคนเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยแตกต่างไปจากองค์กรอื่น และมุ่งเน้นไปที่ผลลัพธ์ ซึ่งเธอเองได้เขียนหนังสือที่ชื่อว่า Powerful Building a Culture of Freedom and Responsibility นะครับ ซึ่งก็มีแปลเป็นไทยด้วยนะครับ ขายดิบขายดีมากเลยเล่มนี้ หลายๆคนก็อ่านแล้วเกิด inspiration ในการที่อยากจะทำองค์กรของตัวเอง ให้เป็น High Performance Culture เหมือนของ Netflix นะครับ แล้วก็ไม่นานมานี้ครับ คุณฟังครับ Reed Hastings เองเนี่ยนะครับ กับนักเขียนอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเขียนหนังสือที่โด่งดังมากๆ เล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Culture Map เนี่ยนะฮะ ก็คือ Erin Meyer ร่วมกันเขียนหนังสือ เล่มใหม่ ครับที่พูดถึงภาคต่อของการสร้างองค์กร และวัฒนธรรม แบบ Netflix เนี่ย หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า No Rules Rules นั่นเอง ซึ่งเขียนโดย ซี อี โอ ของ Netflix เองนะครับ เพิ่งวางตลาดไปเมื่อวันที่ สิบห้า กันยาที่ผ่านมานี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ บ้านเรานี่ยังหาซื้อหนังสือที่เป็นเล่มๆไม่ได้ค่อยได้เลยนะครับ ต้องสั่งซื้อทาง Amazon บังเอิญผม มีโอกาสได้สั่งซื้อทาง Kindle มานะครับ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังภาคต่อจากเล่มแรก ว่าเล่มสองที่เพิ่งออกมาแบบสดๆร้อนๆเนี่ย เขาว่ากันด้วยเรื่องอะไรบ้างนะครับ เท้าความนิดหนึ่งก่อนครับว่าองค์กรนี้เนี่ยเขามีที่มาของการที่เป็น High Performance Culture สุดๆเลยเนี่ยก็เนื่องจากว่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่ง Netflix จำเป็นต้อง lay off พนักงานออกไปประมาณ หนึ่งในสาม นะครับ ในช่วงนู่นเลยย้อนกลับไปช่วง ดอทคอม เลยวิกฤต ดอท คอม นะฮะ ปี สองพัน นะครับ แต่พอ lay off หนึ่งในสาม ออกไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าธุรกิจมันกลับดีดตัวขึ้นมาดี เนื่องจากว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าขายดี แล้วก็มีคนดู ดี วี ดี กันเยอะ ยุคนั้นก็ยังต้องส่ง ดี วี ดี ไปตามทางไปรษณีย์อยู่นะฮะ แต่คนไม่มีแล้วครับ เพราะ lay off ไปแล้ว ตอนที่ lay off เขาก็เลือกคนที่ดูจากผลงานเลยครับ คนที่มีผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เอาออกไปก่อน แล้วก็เหลือแต่คนเก่งๆไว้ สองในสาม นั้น เขาก็เลยจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ สองในสาม เนี่ยแหละครับ ทำงานที่มีมากขึ้น แต่ว่า Reed Hastings เนี่ยเขาพบว่าช่วงนั้นกลับเป็นช่วงที่มันที่สุด แล้วเกิดวัฒนธรรมองค์กรบางอย่าง ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาอยากให้มันเป็นแบบนี้ตลอดไป ครับ ก็คือการที่คนเก่งๆอยู่ล้อมรอบด้วยคนเก่ง และทำให้คนยิ่งเก่งขึ้น คนของเขาเก่งแค่ไหนล่ะครับ Netflix เองเนี่ยมีพนักงานทั่วโลกไม่ถึง เจ็ดพัน คนนะฮะ สามารถที่จะทำผลงานได้ขนาดนี้นะครับ มี Subscriber ทั่วโลกถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่ายังไม่มี คู่แข่งรายไหนที่มาอยู่แม้กระทั่ง ผมเข้าใจว่าแม้กระทั่งครึ่งหนึ่งก็ยังคงยังไม่มีใครทำได้นะครับ แล้วก็ซีรีส์เองหรือว่าภาพยนตร์ที่ทำโดยเขาเองนะครับ เพราะว่าช่วงหลังเขาต้องเน้น production ที่ทำเอง เนื่องจากว่าเขาต้องพยายามลด cost แล้วก็พยายามที่ไม่ไปพึ่งพา คนอื่นนะครับ เพื่อจะให้มีทั้งคอนเทนต์แล้วก็มีแพลตฟอร์มที่เป็นของตัวเอง ซึ่งในหนังสือ No Rules Rules นะครับ เขาก็เน้นย้ำเลยว่าคนเนี่ยสำคัญกว่า process ไอ้เบื้องหลังความสำเร็จที่มาเนี่ยนะครับ หรือว่า ตัวนวัตกรรมเองเนี่ยสำคัญกว่าความมีประสิทธิภาพ ฉะนั้นพอมันมีสองเรื่องของคนที่สำคัญกว่า process แล้วก็เรื่องของ innovation ที่สำคัญกว่า efficiency หรือว่าความมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ย มันเลยนำไปสู่ที่เขาไม่เชื่อในกฎเกณฑ์อะไรต่างๆนั่นเองครับ ในหนังสือเล่มนี้แบ่งเป็นสาม section ใหญ่ๆด้วยกัน ซึ่งเป็นสามความเชื่อหลักของ Netflix นะครับ อันแรกเลยก็คือเรื่องของการที่เขาจะสร้างชุมชนที่ อัดแน่นไปด้วยคนเก่งนั่นเองนะครับ ภาษาของ Netflix เขาใช้คำว่า talent density ครับ ครับ ซึ่งถ้าถ้าถ้าเราไป search คำว่า talent density เมื่อไหร่ก็ มักจะมีชื่อของ Netflix โผล่ขึ้นมาเลยครับ ทาง Reed Hastings เขาเชื่อแบบนี้ครับ เขาเชื่อว่า องค์กรที่จะประสบความสำเร็จได้ โดยเฉพาะในองค์กรที่ทำธุรกิจคล้ายๆกับเขาเนี่ย มันจะต้องมีคนเก่งเท่านั้น ไม่ใช่คนเก่งผสมกับคนไม่เก่ง เพราะเขามองว่าถ้ามีคนเก่งผสมกับคนไม่เก่ง แม้คนเก่งจะเป็นคนส่วนใหญ่ก็ตาม คนไม่เก่งเหล่านั้นเนี่ยก็จะดึงรั้งคนเก่งให้หย่อนยานได้นะครับ แล้วก็มันก็จะเกิดการเสียเวลาอย่างเช่น คุยกันไปเกรงใจกันไปเกรงใจกันมานะครับ แล้วก็ทำให้คนที่เป็นคนเก่งเนี่ยสามารถยอมรับผลงานที่อยู่ในระดับค่าเฉลี่ยได้ ซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่ Netflix ไม่ต้องการ คุณ Reed เขามองว่า คนทำงานมันแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มหนึ่งเขาเรียกกลุ่ม operation ก็คือการทำคนที่ทำงานทั่วๆไปงานแอดมินงานที่เป็นงานค่อนข้างจะ routine หน่อย อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็น creative ก็คือกลุ่มที่ต้องใช้ความคิดใช้สมองเยอะๆ เขาบอกกลุ่มแรกเนี่ยที่เป็นกลุ่ม routine เนี่ยคนเก่งขั้นเทพกับคนเก่งในระดับธรรมดาเนี่ยนะครับอย่างมากก็ต่างกัน สองถึงสาม เท่า แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นงานในมุมที่ต้องใช้ความคิดเยอะๆเนี่ยนะครับใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ต้องปรับตัวแล้วก็ทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอเนี่ย คนที่เก่งขั้นเทพเนี่ยจะเก่งกว่าคนในระดับค่าเฉลี่ยถึงสิบเท่ายี่สิบเท่าเลย ดังนั้นเป้าหมายเขาเลยเขาอยากจะให้องค์กรเขาเนี่ยมีแต่คนแบบนี้หมดเลย มองไปซ้ายมองไปขวาก็เห็นแต่คนเก่งๆเท่านั้น การที่จะมีคนแบบนี้เข้ามาได้เนี่ยนอกจากจะต้องมีแบบนี้อยู่ในองค์กรอยู่แล้วสำหรับดึงดูดนะฮะอย่างเช่น สมมุติเราเป็นทีมฟุตบอลเนี่ยนะฮะแล้วเรามีคนเก่งๆที่เป็นซูเปอร์สตาร์เป็น world class ทั้งนั้นอยู่ในทีมนะคนที่เป็น world class หรือเป็นซูเปอร์สตาร์คนอื่นเขาก็อยากจะมามาทำมามามาอยู่ทีมนี้ถูกไหมครับเพราะว่า เขาก็รู้สึกว่าเออเขาก็ได้เล่นกับคนเก่งๆด้วย แล้วเขาก็เชื่อว่าเขาอาจจะเก่งขึ้นนะครับ แต่แน่นอนว่าการที่จะดึงดูดคนพวกนี้มาได้ คุณก็ต้องจ่ายดีด้วย อัน Reed Hastings มองว่าสมมุตินะครับเขาต้องการคนเก่งกว่าคนทั่วไป แปดเท่าสิบเท่าแบบนี้ เขาเลยสามารถจะจ่าย สองถึงสาม เท่าได้ เพื่อจะดึงคนที่อยู่ในระดับที่เก่งที่สุดเข้ามา เห็นภาพไหมครับ อันนี้มันเป็นวิธีคิดความเชื่อของเขาเลย อัน Netflix การันตีว่าเขาจ่ายแพงที่สุดในตลาดใน ตำแหน่งโดยเฉพาะตำแหน่งที่เกี่ยวกับเรื่องของ Creative หรือที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานที่ต้องใช้มันสมองเยอะๆนั่นเองนะครับ แล้วก็เขาก็มีวิธีการที่จะทำให้ คนเก่งเหล่านี้นะครับ ยังรักษาความเก่งได้ และคนใหม่ๆที่เข้ามาก็ต้องอยู่ในระดับเดียวกัน ส่วนคนที่ไม่ใช่แล้ว พูดง่ายว่า เคยเก่งแต่วันนี้ไม่เก่งแล้ว หรือเก่งลดลง หรือเก่งไม่เหมาะกับบริบทในที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแล้วเขาจะมีวิธีการที่จะออกครับนั้น manager แต่ละคนเขาจะมีหลักการเนี่ยเขาเรียกว่า keeper test นะครับ โดยที่ manager จะต้องถามตัวเองว่าถ้ามีพนักงานคนไหน บ้างอ่ะอย่างนี้มีพนักงานคนไหนบ้างที่เดินมาหา ฉัน แล้วจะมาขอลาออก ฉันจะ ทำทุกวิถีทางที่จะรั้งตัวคนนี้ไว้งั้นถ้ามีคนนั้นให้ก็ถือว่าคนนั้นคือคนที่เหมาะสมที่อยู่ในทีมเขา แต่อาจจะมีบางคนที่ไม่ใช่อย่างเช่นถ้ามาขอลาออกก็จะโอเคแล้วก็ให้เขาไป ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องรอให้เขามาขอ คุณเดินไปหาเขาแล้วก็ยื่นซองแพ็กเกจแบบปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับแล้วให้เขาออกไปเลย นี่เขาทำแบบสุดโต่งแบบนี้เลยครับงั้นแปลว่าเขาจ่ายเขาจ่ายสูงมากด้วยให้คนออกเลย นะครับเพราะเขามองว่ามันเสียเวลา แล้วเขาเชื่อว่าเขาสามารถที่จะคัดสรรคนเก่งคนต่อไปที่กำลังยังมีไฟอยู่และเหมาะกับบริบทเนี่ยมาทำงานได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นวิธีการคัดกรองของ ของ Netflix เขานะครับ แล้วจริงๆไม่ใช่แค่นี้นะครับเขาก็ proactive ไปขนาดที่ว่าให้พนักงานจินตนาการในแต่ละคนด้วยว่าถ้าฉัน ไปคุยแบบเนี้ยกับ เจ้านายแล้วเนี่ยเจ้านายจะรั้งฉันไว้ไหม ถ้าเจ้านายไม่รั้งฉันแปลว่าคุณควรจะพัฒนาตัวเองเพื่อให้อยู่ในจุดนั้นให้ได้ด้วย นะครับอันนี้เป็น อันแรกเลยคือเรื่องของชุมชนที่อัดแน่นไปด้วยคนเก่งหรือ talent density นะครับใน section ที่สองของหนังสือเล่มนี้เขาจะพูดถึงเรื่องของ เอ่อเขาใช้คำว่า candor นะครับก็คือเป็นภาษาไทยก็อาจจะหมายถึง ความซื่อตรงการตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมอะไรเงี้ยนะฮะไอตัว candor มันเป็นหัวใจเลยอะ มันเนื่องจากว่าพอคนเก่งอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย คนเก่งก็ควรจะสื่อสารกันแบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมเพื่อผลลัพธ์มันจะได้ ออกมาเลยจริงนะครับเรื่องแบบนี้เหมือนกันคนที่เน้นเรื่องคนที่มีประสิทธิภาพสูงๆในการทำงานนะเขาจะไม่ชอบอะไรที่อ้อมค้อมหรือการ feedback ที่อ้อมๆหรือการที่มาชมเชยกันอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเขาต้องการที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นไปอีกครับ งั้นเพื่อที่ให้เกิด candor หรือการตรงไปตรงมา ในการทำงานร่วมกันเนี่ยก็เลยต้องมีระบบ feedback ในองค์กรนะครับที่หวังผลได้ งั้นหลักการ feedback ที่นี่เขาจะใช้หลักการ สี่ เอ ครับก็คือ สอง เอ แรกจะเป็นลักษณะของผู้ให้ feedback นะครับย่อมาจาก aim to assist ก็แปลว่า คุณต้องมีความตั้งใจที่จะช่วยเขาอะมาจากความตั้งใจที่ดีงั้น feedback นั้นต้องมาจากความตั้งใจที่ดีอันที่สองก็คือ actionable คือ feedback นั้นผู้รับ feedback ต้องสามารถทำได้จริงด้วยนะครับไม่ใช่ feedback อะไรที่มัน over ที่มันไม่เกี่ยวกับบริบทหรือมันใช้ไม่ได้จริงในชีวิตประจำวัน นะครับอีกสองตัวก็คือสำหรับ A อีกสองตัวสำหรับผู้ที่รับ feedback นะครับก็คือ appreciate ก็คือใครก็แล้วแต่ที่ได้รับ feedback เนี่ยก็ควรจะรับมันเข้ามาแล้วก็รู้สึกขอบคุณและมองมันเป็นของขวัญ และอีกอันก็คือ accept or discard ก็แปลว่า แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ว่าคุณจะเอาสิ่งที่เขา feedback คุณมาเนี่ยเอาไปใช้เอาไปปรับปรุงไหมหรือถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณคุณก็แค่มองข้ามมันไปซะอย่าไปเสียเวลากับมันนะครับ ตัว ซี อี โอ Reed Hastings เองเขาก็ยอมรับนะครับว่า ในกระบวนการ ซี เอ เนี่ยเขาเองก็เป็นคนที่ได้รับ feedback ที่เป็น negative นะฮะคือ feedback ในเชิงลบเนี่ยมากที่สุดในองค์กรเลยนะครับซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาก็เป็นแบบอย่างด้วยนะครับในเรื่องแบบนี้ อีกอย่างที่น่าสนใจก็คือว่าเขามีวัฒนธรรมในการ feedback โดยใช้กระบวนการอันหนึ่งที่ชื่อว่า Life สามร้อยหกสิบ นะครับถ้าองค์กรทั่วไปก็จะรู้จักการประเมินแบบสามร้อยหกสิบองศาอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือว่าจะมีคนรอบตัวเราจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นหัวหน้าหรือเป็นลูกน้องแล้วก็ตัวเราประเมินตัวเราเองนะครับเราก็ลองเปรียบเทียบกันดูว่าผลที่ได้มาเป็นยังไงแล้วเรามี gap ตรงไหนเราก็พัฒนาตรงนั้นไปแต่ Life Life สามร้อยหกสิบ เนี่ยมันไม่ใช่เป็น survey แต่มันเป็นลักษณะการพูดคุยกันเลยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นหัวหน้านะครับแต่เขาจะเน้นคนที่ทำงานด้วยกันมากกว่า นะครับว่าอย่างปีละครั้งหรือปีละสองครั้งแบบนี้เขาก็จะให้เพื่อนร่วมงานด้วยกันไป feedback กันและกัน โดยที่แต่ละคนจะบอกว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเขามีอะไรที่ต้อง start ก็คือต้องเริ่มต้นใหม่คือไม่ได้ทำเขาควรจะทำอะไรแบบเนี้ยก็คืออยากจะแนะนำให้เขาให้ทำอะไรอันที่สองคือ stop เขาควรจะหยุดสิ่งการทำบางอย่างหรือพฤติกรรมบางอย่างที่มันไม่ค่อยโอเค แล้วก็ continue อ่าอันนี้ทำดีอยู่แล้วก็ให้คุณ continue หรือทำต่อไปนั่นเอง start stop continue สามอย่าง นะครับแล้วก็จะผัดกันมาพูดแบบนี้นะครับ ซึ่งผลของ Life สามร้อยหกสิบ เนี่ยมันจะไม่ได้ลิงก์ไปถึงเรื่องของการขึ้นเงินเดือนหรือโบนัสนะครับมันเป็นเรื่องของการที่แบบเป็นเป็นข้อมูลที่เราจะเอาไปใช้ในการพัฒนาตัวเอง ที่นี่เขาไม่ได้เชื่อเรื่องระบบการให้โบนัสนะครับหรือการใช้การขึ้นเงินเดือนมาเป็นตัวล่อ นะครับเขามองว่าคนเก่งๆจริงๆเนี่ยเวลาเขาทำอะไรเขาทำสุดตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการมีโบนัสหรือการจะใช้การขึ้นเงินเดือนเป็นแรงจูงใจเนี่ย สำหรับคนเก่งเนี่ยก็จะคนเก่งก็รู้สึกว่าก็ถ้าเขาไปสุดแล้วมันก็สุดแล้วอ่ะเพราะงั้นมันมันมันไม่มีดีมีเหตุว่าพอมีโบนัสจะไปสุดของสุดได้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และ section สุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ก็คือ จะพูดเกี่ยวเรื่องการ เรื่องของ reduce control นะครับก็คือการที่เรา จะทำยังไงให้องค์กรเนี้ยในที่สุดแล้วไม่ต้องมีการควบคุมอะไรซึ่งก็จะสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องหนังสือเล่มนี้ก็คือไม่ต้องมีกฎนั่นเองนะครับ Netflix เนี่ยจะเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นองค์กรที่ไม่ต้อง เขาใช้ว่า no vacation policy นะครับไม่ต้องมีการขออนุมัติเรื่องการการลาพักร้อนหรือไม่ได้มีการกำหนดเรื่องการลาพักร้อนเป็น หนึ่งในนโยบายเพราะมันไม่มีจะต้องมาต้อง approve อะไรกันหรือไม่ได้มีกฎระเบียบว่าคนนึงจะลาพักร้อนได้แค่ไหนอะไรยังไงคุณสามารถที่จะลาพักร้อนเมื่อไหร่ หรือยาวแค่ไหนก็ได้นะครับตามที่คิดว่าเหมาะสม ดังนั้นคนที่ทำงานสุดๆแล้วก็ก็สมควรที่จะรับการที่จะเบรกบ้าง โดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกว่าเมื่อไหร่เราควรจะพักเมื่อไหร่เราควรจะทำงานอะไรนะครับคนเก่งๆเก่งขั้นเทพเขาจะรู้ตัวเขาเองนี่เวลามี policy อันนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยทาง Reed Hastings เนี่ยเขาก็เขาบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันมีประเด็นเหมือนกันว่า หัวหน้าเองก็ไม่ค่อยกล้าลาพักร้อนกัน พอหัวหน้าไม่ค่อยลาพักร้อน แปลว่าลูกน้องก็ไม่ลาถูกไหมงั้น policy นี้มันก็ไม่เกิดขึ้นจริง งั้น message ที่ออกมาจาก ซี อี โอ ก็คือบอกว่า ถ้าคุณเป็นหัวหน้าคุณต้องลาพักร้อนยาวๆให้เป็นแบบอย่างให้ลูกน้องเห็นด้วย <laughs> นี่ก็น่าสนใจนะครับ ไม่ใช่เรื่องลาพักร้อนอย่างเดียวนะครับ จริงๆที่นี่ก็เวลาที่จะต้องใช้จ่ายเงินที่เกี่ยวกับงานเนี่ยไม่ต้องมีขั้นตอนในการต้องขออนุมัติอะไรนะครับ ถ้าเป็นองค์กรทั่วไปก็จะมีใช่ไหมครับว่าเขาจะมี budget line อยู่ว่าถ้าคุณเป็นพนักงานระดับนี้ คุณจะสามารถจะใช้เงินได้ เท่านี้ที่ไม่ต้องขออนุมัติ ถ้าเกินไปกว่านี้ต้องขออนุมัติ และแต่ละระดับขั้นก็ต้องมีระดับในการอนุมัติของตัวเอง แต่ว่าที่นี่ไม่มีเลยครับ จะดูจากตามความจำเป็นนั่นเองนะครับ โดยที่ไม่ได้ไม่ได้ดูว่ามาจากตำแหน่งอะไร หรือมีการกำหนดเอาไว้กะเกณฑ์ไว้ชัดเจน สิ่งที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ ก็คือตรงที่ว่า Reed Hastings มองว่า มัน มันเป็นเหตุทำให้เสียโอกาสได้ ถ้าสมมติเราไปกะเกณฑ์ไว้ชัดเจน สมมุติว่าพนักงานเห็นว่ามีมีโอกาสที่จะต้องถ้าจะต้องใช้เงินก้อนเนี้ยสำหรับทำอะไรบางอย่าง แล้วมันมีเวลาจำกัดว่าทำได้เวลานั้นเวลานี้เท่านั้นเนี่ย มันเท่ากับเสียโอกาสไปเลย ถ้าสมมติเราไปกำหนดว่าเอ้ยคุณต้องรอคนนั้นคนนั้น approve อยู่ หรือบางทีไอ้ ไอ้ความรู้สึกที่มันยากแบบเนี้ยมันก็ทำให้คนไม่ค่อยอยากทำถูกไหมฮะเรารู้สึกว่าโอ้แค่คิดก็เหนื่อยละงั้นอย่าไปใช้เงินเลย มันก็ อาจจะไม่คุ้มกับสิ่งที่มันจะต้องเสียไปก็ได้ อันนี้เป็นแนวคิดของ ซี อี โอ ท่านนี้นะครับ มันเลยกลับไปในจุดที่เขามีความเชื่อว่า ถ้าจะ lead องค์กรมันต้อง lead ด้วย context ไม่ใช่เรื่องของการ control นั่นเอง ก็คือมองตามบริบทตามความเป็นจริง มากกว่าการที่จะไปกะเกณฑ์ว่าอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้น อย่างนี้ต้องทำแบบนี้นะครับ และนี่เป็นเรื่องราวของ culture ที่เชื่อเรื่องของ freedom แล้วก็ responsibility ไก่กับไข่อะไรมาก่อนกัน อิสรภาพมาก่อน ตัว ความรับผิดชอบ หรือความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบควรมาก่อนอิสรภาพ อันนี้องค์กรอื่นยังต้องถกเถียงกันอยู่นะครับ แต่ว่าที่ Netflix เนี่ยเขาก็มีเวของเขามาแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลือกที่ให้อิสรภาพเลย เพราะเขาเชื่อว่าคนที่เขาคัดสรรมาแล้วเนี่ยมีความรับผิดชอบพอที่จะใช้อิสรภาพของตัวเองเพื่อให้เกิด ประโยชน์สูงสุดกับองค์กรครับ และนั่นคือ Netflix จากหนังสือ No Rules Rules ครับผม อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ย วัฒนธรรมองค์กรมันจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ เราพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.